สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนังวันนี้ยังอยู่กับผมครับ แบงค์ กบฏลูกหนังวันนี้เหมือนเช่นเคยผมจะมาแนะนำสูตรการแทงบอลที่ผมใช้ในการลงทุนมา แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังสูตรการนั้น ยินดีกับพี่ๆสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี หวานขึ้นตากันด้วยกับทีเด็ด วี ไอ พี ของเรา ต้องบอกว่าทำสถิติเหมือนเดิมครับ เมื่อวานกับสูตรที่ผมให้ไปเจ็ดตัวต้องบอกว่าเข้ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มคาราเบลกันเหมือนเดิม พี่ๆท่านไหนครับที่ฟังอยู่แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มฟุตบอลที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้ แอดมา แอดไลน์มาได้เลยครับที่ แอท บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกแปดหก หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ก็ได้ครับ มาครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสูตรการแทงบอลที่ผมใช้ในการลงทุน การแทงบอลกันสูตรนี้ครับ ผมเรียกว่าสูตร ห้าสิบห้าสิบ หรือสูตรที่เรารู้กันก็คือสูตรราคาหนึ่งคูณสอง สูตรนี้คุณเอาไปใช้กับลีกอะไรก็ได้นะครับ แต่วิธีการเล่นหรือการเลือกคู่ ผมใช้คำนี้นะครับ ผมจะบอกแค่ในกลุ่ม วี ไอ พี หวานขึ้นตาของผมเท่านั้น ถ้าคุณอยากได้สูตรดีๆแบบนี้ การันตีได้เลยนะครับ คุณไปดูคลิปย้อนหลังของผมที่เป็นคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับสูตร คุณไปดูได้เลยครับว่าเข้ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะครับ อย่าลืม ไลน์ แอด ที่ บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกแปดหก วันนี้ผมหยิบคู่ที่จะมายกตัวอย่างให้ดูกัน ผมหยิบคู่ของ เรอัลมาดริด เจอกับบาเลนเซีย คู่นี้ราคาแฮนดิแคปเปิดออกมาค่อนข้างที่จะน้ำจิ้มอยู่ที่อยู่ที่ประมาณหนึ่งลูก โดยสถิติครับของทั้งคู่เมื่อพวกเขาเจอกันเป็น เรอัลมาดริด ที่ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด หก นัดหลังสุดมาดริดชนะไปถึง ห้า เกม ด้วยราคาที่ผมบอกออกมาครับ เรอัลมาดริดต่อหนึ่งลูก แต่มันมีราคาหนึ่งที่ผมมองว่าน่าเล่นสุดๆ นั่นคือราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวกกับสถิติหรือสูตรที่เราจะเอามาใช้กันนั่นคือสูตร ห้าสิบ ห้าสิบ หรือเรียกอีกอย่างว่า หนึ่งคูณสอง นั้น มาดริดเนี่ยถ้าพวกเขาชนะเว็บจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ถ้าบาเลนเซียชนะเว็บจ่ายอยู่ที่ตั้ง ห้าจุดสามหก ถ้าเสมอกันครับจ่ายถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์ ด้วยการคำนวณและเทคนิคของผม การดูราคา ดูน้ำหรือดูอื่นๆ องค์ประกอบ ผมบอกได้คำเดียวครับว่า แมตช์นี้ เรอัลมาดริด ปิดประตูแพ้ไปได้เลย ด้วยราคาที่ออกมาตอนนี้ผมใช้คำนี้เลยนะครับ แค่ชนะก็กินแล้ว จะกินมากกินน้อยอยู่ที่เรอัลมาดริดเอง ดังนั้นครับ สูตรนี้ ผมขอเลือก เรอัลมาดริด เป็นทีเด็ดสูตรราคา หนึ่งคูณสอง หรือสูตร ห้าสิบ ห้าสิบ ของผม การันตีแน่นอน คุณกดไปได้เลยครับที่ เรอัลมาดริด ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ยังไงก็รับทรัพย์แน่นอน แต่ถ้าใครครับอยากได้สูตรการแทงบอลอื่นๆ ทั้งบอลเต็ง บอลสเต็ป บอล วี ไอ พี บอลสูงแรก คุณเข้ามามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมครับ ที่ LINE at บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกแปดหก แอดมาแล้วทักหาผมได้เลยว่าอยากเข้ากลุ่มอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วผมจะให้แนวทางการเล่นฟุตบอลที่ผมไว้ลงทุนที่มันการันตีมากกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเอาไปเล่นกันได้เลย ย้ำอีกครั้งนะครับ ทีเด็ดวันนี้ผมให้ เรอัลมาดริด ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ยังไงก็รับทรัพย์กินแน่นอน วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ